สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ แม่น้ำชีค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่โครงการคชอาณาจักรค่ะ ตอนนี้ช้างทุกเชือกก็ได้มารวมตัวกัน บางเชือกก็ลงเล่นน้ำ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ หมอแตงกวาค่ะ เปลี่ยนชุดใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้คุณหมอจะ ช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารค่ะ ช้างมากมายหลายเชือกค่ะมา พลายหนุ่มเสก ค่ะก็มาอยู่กับ ช้างพลายหล่อๆ พ่อใหญ่ค่ะ พี่แซม เชือกนี้ เออชื่อพลายอุเทนค่ะ พ่อใหญ่ไม่ได้ขึ้นรถมานะคะพ่อใหญ่เดินมา วันนี้ก็กินอาหารรอค่ะ รอเข้าฉาก มาชมความหล่อของพ่อพลายหลายๆเชือก ส่วนเชือกนี้ชื่อพลายบุญนำค่ะ เชือกนี้พลายเพชรอุทัยค่ะ มาร่วมงานของโครงการเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็เป็นภาพที่หาดูยากมากค่ะ ตอนนี้ ช้างมากมายมาเล่นน้ำค่ะ พี่หนุ่มสุรินทร์ค่ะ เล่นน้ำสบายใจทุกเชือก เพราะว่าอากาศร้อนมาก พี่หนุ่มอาบน้ำ ทั้งกินทั้งอาบเลยพี่หนุ่ม ส่วนพ่อใหญ่ของเราค่ะ ลงน้ำแล้วขึ้นมาไม่ได้ กับพี่แซม ค่ะพ่อใหญ่ค่ะ เห็นแต่หัวนะคะ กับพี่แซม อากาศร้อนมากก็ต้องเล่นน้ำก่อนค่ะ ก่อนที่จะมี การถ่ายทำ มีเชือกไหนเนาะนี่ พลายเอกสิทธิ์ค่ะ พ่อใหญ่นอนแช่น้ำพ่อใหญ่ มองไปไกลเห็นแต่สีชมพูเลยพ่อใหญ่ ขวัญไหมก็จะพาแม่ใหญ่ลงไปเล่นน้ำเหมือนกัน <laughs> จะพาแม่ใหญ่ไปเล่นน้ำ อืม พี่หนุ่มก็อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็จะผลัดกันลงน้ำค่ะ มีขึ้นมีลง
ไอ้ที่มันมาเนี่ยเราพูด
ไหนคะ เอกสิทธิ์ค่ะ อืม
ไปสิ
ขึ้นมาจากน้ำแล้วพ่อพลายเอกสิทธิ์ งาสวยงามอีกเชือกหนึ่ง
โอ้เจ้าโลของเราก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ลงแค่นี้ งวดหน้าลงไปถึงไหนคุณพ่อ งวดหน้าไป
อาบน้ำก็ทยอยขึ้นมาจากน้ำแล้วค่ะ ช้างที่ลงน้ำ พ่อใหญ่ก็ตามพี่แซมขึ้นมา นานๆนะคะ ชาวช้างจะมารวมตัวกัน ค่ะนี่ก็เป็นภาพที่หาดูยากอีกภาพหนึ่งค่ะ แม่ควานค่ะ ของพ่อพลายนกแลค่ะกำลังจะให้อาหารพ่อพลาย เพราะว่าพ่อพลายยังไม่ได้ลงจากรถ พลายนกแลนี้เป็นช้างที่นิสัยดีมากอีกเชือกหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนตกมันนะคะแม่ควานก็ เข้าได้ตลอดค่ะ ให้น้ำให้อาหารดูแลได้ตลอดช่วงตอนที่ตกมัน เป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะคะ ดูสายตาของพ่อพลายนี้เป็นช้างที่ ใจดีมาก พ่อพลายก็อยู่บนรถค่ะ ก็จะลงมาตอนที่เขาจะถ่ายภาพเลย ก็จะให้น้ำให้อาหารบนรถเลยค่ะ มีหลบให้แม่ควานโยนหญ้าขึ้นไปให้ด้วย โอ้สุดยอดมากๆเลยพ่อพลาย เดี๋ยวมาดูช้างเชือกหล่อๆอีกเชือกนึงค่ะ รู้สึกว่าจะหันหน้าหลบมุมค่ะ พลายยอดรัก โอ้พลายได้มุมส่วนตัว หลบมุมเลยนะพ่อพลาย ได้ร่มส่วนตัวเลย เป็นบรรยากาศค่ะ ก่อนที่จะ ช่างภาพจะมาเราก็จะเก็บภาพได้อยู่ค่ะ ก็จะ เก็บภาพให้กับ เอฟ ซี ค่ะ ได้ชมกันนะคะ พ่อใหญ่ก็จะได้มุมเหมือนกันค่ะ เป๊ปซี่ไปแล้วค่ะกำลังจะไปเล่นน้ำ พี่หนุ่มก็ กินอาหารร่วมกับเพื่อนๆค่ะ มีแม่ใหญ่ทองพูนพี่แซมสันแล้วก็พลายอุเทน ค่ะตอนนี้ก็เรียกชาวช้างมารวมตัวกันแล้วค่ะ พลายคำเมืองพี่โคค่ะ พลายฟุก มีแต่เชือกหล่อๆเลยค่ะ มีพี่ยอดรักค่ะพลายยอดรักก็กำลังจะลงไปหาเพื่อนๆ วันนี้ ควานช้างก็จะแต่งชุดเป็นชุดชาวกวยค่ะ ชาวกวยโบราณก็จะแต่งแบบนี้นะคะ จะนุ่งสโลง ก็มีผ้าขาวม้าคาดหัวค่ะ บางท่านก็คาดเอว บางเชือกก็ยังเล่นน้ำอยู่ค่ะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ตอนก่อนที่จะถ่ายทำค่ะ มาให้ชม เพราะว่าตอนถ่ายทำก็ไม่สามารถจะถ่ายได้นะคะ
อ้าวนึกว่าไม่ได้มาเนาะ
พลายเอกสิทธิ์
มาตอนเป็นงานพอดีเลยเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงิน เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ